สวัสดีค่ะ พบกับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen วันนี้นะคะจะมาพามาทำเมนูขนมไทยของเรานะคะ ฝอยทองแล้วก็ฝอยเงินค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ
ส่วนผสมนะคะของฝอยทองนะคะ ก็จะมีไข่ไก่ค่ะ ไข่เป็ดนะคะ อย่างละ5ฟอง มีใบเตยค่ะ น้ำตาลทราย น้ำเปล่าสะอาด ส่วนผสมมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มตอกไข่กันเลยค่ะ ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราจะเอาไข่น้ำค้างที่เหลือเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ ของทั้งไข่ไก่แล้วก็ไข่เป็ดเลยนะคะ เราใช้มือในการแยกนะคะ เรามาแยกไข่ไก่กันต่อค่ะ ต่อไปเราจะใช้มือเลยนะคะ ในการแยกไข่ค่ะ ที่เป็นเยื่อ หรือเมือกออกพยายามมาออกให้หมดนะคะ นี่ค่ะที่เป็นเยื่อไข่หรือว่าเป็น นี่ค่ะติดกับไข่ แล้วเราก็ใส่ใน ส่วนผสมค่ะ ผ้าขาวบางเลยค่ะ ถ้าเราใช้ถุงมือเรามันจะออกไม่หมดนะคะ แล้วก็ ไม่สะดวกด้วยค่ะ แยกไข่เป็ดต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ กรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ แล้วก็มีกระชอนรองอีกรอบนะคะ บีบเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ส่วนผสมของไข่แดงนะคะ กับไข่น้ำค้างค่ะ ต่อไปเราใส่น้ำเปล่าค่ะ ตั้งไฟเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ คนนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะ แล้วเราก็เตรียมกรวยนะคะสำหรับ ทำฝอยทองนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีอาจจะใส่เป็นถุงบีบหรือถุงแกงหรือว่า วัสดุอะไรก็ได้เนาะ อย่างบางคนเขาจะใช้ ขวดน้ำเจาะเป็นรูๆก็ได้ แต่ถุงบีบก็ง่ายดีนะคะ ระหว่างรอเดือดอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราคนให้ ไข่เข้ากันดีนะคะ ระหว่างไข่ไก่กับไข่เป็ดค่ะ แล้วก็มีไข่น้ำค้างนะคะ ผสม ให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้มน้ำเชื่อมนะคะให้ได้ก่อนนะคะ น้ำเชื่อมเริ่มข้นขึ้นนิดนึงแล้วนะคะ เราจะตักใบเตยออกเลยค่ะ น้ำเริ่มหอมแล้วด้วย เดี๋ยวเราเบาไฟลงนิดนึงนะคะ แต่เราใช้ไฟยังให้ น้ำเชื่อมเดือดปุดๆอยู่ เราก็เตรียมส่วนผสมใส่ กรวยเลยค่ะ เราก็วนเลยนะคะ วนเป็นวงกลมค่ะ แพรเล็กแพรใหญ่ก็แล้วแต่เรานะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่สามารถที่จะทำเป็นสายแบบนี้ได้นะคะ ดูวิธีการหยดค่ะ แสดงว่าไข่ขาวเราอาจจะน้อยไป คือมันข้นไปค่ะ เราเติมไข่ขาวเพิ่มได้นะคะ สัก 20-30 รอบค่ะ 20 รอบพอก่อนนะคะ เราก็ทิ้ง ให้มันเดือดแป๊บนึงค่ะ ประมาณ 1 นาทีค่ะ ต้องใจเย็นๆนะคะ สักพักเราก็รวบไป ข้างใดข้างหนึ่งค่ะ รวบวงนะคะ ค่ะ เราแกว่งนะคะ แพรแรกเราอาจจะไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรา ค่อยทำใหม่เนาะ ใส่ถาดค่ะ ก่อนเราจะทำครั้งต่อไปเราก็ตักไข่เศษไข่นะคะขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ แล้วเราก็พักทิ้งไว้นะคะ ให้น้ำเชื่อมหยดไหลลงมาอีกหน่อยนึงนะคะ ก็จัดใส่จานได้เลยค่ะ ส่วนไข่ขาวที่เหลือนะคะ จากที่เราแยกไข่เมื่อกี้เนาะ ก็จะทำเป็นฝอยเงินได้ต่อไปได้ด้วยนะคะ ส่วนวิธีการทำฝอยเงินนะคะ ก็ใช้ไข่ไก่นะคะ ไข่ขาว ไข่ขาวของ ไข่เป็ดนะคะ ทั้งสองอย่างค่ะ คือผสมกันเลยนะคะ เราเทกรองเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ไข่เป็ดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้กรอง เราจะเอาเยื่อๆขาวๆออกหมดเลยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ เพราะไม่งั้น เมือกตรงนี้มันจะทำให้ ไข่ไม่เป็นเส้นนะคะ ค่ะ แล้วก็กรองไปเรื่อยๆค่ะ เมือกจะเยอะมากเลยค่ะ เอาเท่าที่ออกได้นะคะ หรือว่าจะใช้ กระชอนตาห่างกว่านี้อีกนิดก็ได้ อันนี้มันไม่ไหลละ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเก็บไว้ทอดหรือทำกับข้าวก็ได้นะคะ หรือเอาไว้ทำขนมอย่างอื่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ พอน้ำเชื่อมเดือดนะคะ เราก็ ใช้กรวยที่ทำฝอยทองนะคะ วน เหมือนเดิมเลยค่ะ ทำเหมือนเดิม แล้วเราก็พักไว้ในถาดค่ะ ทำต่อเลยนะคะ
ฝอยทอง ฝอยเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลาทำนานค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่า ตัวไข่ขาวตัวนี้ฝอยเงินนี้จะมีปัญหานิดนึงก็คือ เนื่องจากว่ามันมีใหญ่นะคะไอ้ลงกลวยอ่ะไม่ดีเลยใช้ถุงบีบแทนค่ะ ก็ช่วยให้มันออกดีเนาะเวลาโรย อันนี้ส่วนอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็เป็นขนมไทยนะคะ ที่เราควรอนุรักษ์ไว้นะคะ แต่ก็คือ ค่อนข้างทำถ้าเกิดใครชำนาญแล้วนะ ก็ ถือว่าทำได้ง่ายๆนะคะ อย่างไรก็ไปฝึกมือฝึกฝีมือกันดูนะคะ
เดี๋ยวคะ
ลองมาชิมกันดีกว่าเนาะฝอยทองเรากินบ่อยแล้ว กินฝอยเงินนะคะทำจากไข่ขาวค่ะ อร่อยหอมไข่ ฝอยทอง หาซื้อได้ง่ายกว่านะคะ เพราะว่า ฝอยเงินไม่ค่อยมีใครทำกันนะคะ แล้วก็ทำยากกว่าด้วยค่ะ ฝอยทองมันก็หอมไข่หอมไข่คนละอย่างเนาะ ยังไงแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ